สวัสดีครับทุกคนมาดูร้านยำถั่วสไตล์อินเดียกันอีกสักร้านนะครับ ผมว่าร้านเนี้ยนะคงจะถูกอกถูกใจแฟนคลับชาวไทยหลาย ๆ คนนะฮะเพราะดูจากลักษณะของร้านนะครับ กรรมวิธีกระบวนการนะครับผมว่าน่าจะถูกใจคนไทยแหละ ก็เอาถั่วเอามันฝรั่งหอมแขกแตงกวาแครอท ผักชีนะครับ และอันนี้คือเกลือนะครับก็เกลือก็ใช้ช้อนตักโรยอ่ะฮะผงมาซาลานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสูตรของเขานะเขาก็จะคลุกมา ก็โรยลงไป แล้วก็น้ำมะขามเปียกนะอันนั้นอ่ะเป็นน้ำมะขามเปียก แต่ก็งงว่าทำไมใส่มะนาวลงไปอีกนิดนึง ส่วนใบไม้เป็นใบไม้ตากแห้งแล้วก็โคเลแบบนี้เลย กลางอากาศกันเลยครับ อันนี้เป็นกรรมวิธีการคลุกของเขานะครับผม ก็แบบนี้เลยหลังจากนั้นก็ เสิร์ฟให้กับลูกค้านะครับฝากกดติดตามด้วยนะ ถ้าชอบนะ